อิสลามคือความสุข ดูยังไง วะชะรออิอุลอิสลามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามคำสั่งใช้คำสั่งห้ามในอิสลามเรา วะอุลูมุฮู ความรู้ ของอิสลาม องค์ความรู้ของอิสลาม วะอัลกออิดูฮูหลักศรัทธาของอิสลาม วะอะฮกามุฮูฮุกกมต่างๆของอิสลาม ฮียะคืออัสบาบุลฮายาติสซะอีดะห์คือสาเหตุ คือบรรดาสาเหตุ ของชีวิตที่มีความผาสุก นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญ ที่บางครั้งเราคิดว่าบทบัญญัติ เราทำมันคือความทุกข์ความลำบากในชีวิตเราทำไมอิสลามจึงมีบทบัญญัติมีข้อห้าม มีคำสั่งใช้เยอะแยะเลย แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ย ใช้สายตาที่มีอีหม่านใช้สายตา ที่ตรงไปตรงมาเนี่ยเราจะพบถึงบทถึงความสุขที่แท้จริงในอิสลามเพราะว่าในบทบัญญัติทั้งหมดเลยเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ที่กลับมาสู่ตัวเราการถือศีลอดที่เราจะถือศีลอด อย่างน้อยๆสุดเลยเนี่ยสุขภาพเราดีเลย แต่การเพียงแค่สุขภาพเราดีเนี่ย มันเป็นประโยชน์เพียงเล็กน้อยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามามันเหมือนเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา แต่ในหัวใจแก่นของการถือศีลอดนั่นคือการที่เรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่แท้จริง สกัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป เราละลายสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเรานั่นคือเราได้ตักวากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นชะรีอะห์บทบัญญัติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เรา บทบัญญัติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเรา หลักศรัทธาที่เรามีอยู่แล้วแต่เป็นปัจจัยสำคัญทำให้เราได้รับ ความสุขความสำเร็จ การที่เรานั้นมีความสามารถอดทนการที่เรานั้นมีริฎอบิลละห์ยินดีพอใจ ในสิ่งต่างๆในกำหนดกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ล้วนแล้วมันเป็นความสุข ความสำเร็จในชีวิตของเราต่างหากล่ะ กอละอิบนุกอยยิม ท่านอิบนุกอยยิม ปราชญ์สำคัญคนหนึ่งรอฮิมุลลอฮุตะอาลาเนี่ยท่านได้กล่าวว่าอินนัลอีมานแท้จริงหลักการศรัทธาวัลอิสลามและหลักปฏิบัติในอิสลาม วัลกุรอานและอัลกุรอาน บทบัญญัติอัลกุรอานการอ่านกุรอานการตะดับบุรอัลกุรอานนั่นคือความหมายคำว่ากุรอาน วันญิฮาดะห์และการญิฮาดการเสียสละ ทรัพย์สินชีวิตทุ่มเทเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งดูผิวเผินแล้วเนี่ยมันดูเหมือนเป็นความทุกข์ความลำบาก การที่จะต้องลำบากการที่ จะต้องเอาชนะศัตรูการที่จะต้อง เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนี่ย ผิวเผินดูเหมือนเป็น เรื่องที่มีความลำบากเป็นความทุกข์ แต่ถ้าเรามีอีหม่านที่แท้จริง เรามีศรัทธาที่แท้จริงแล้วนั้นสิ่งนี้นั้น ตุฮยีอัลกุลูบะ ให้ชีวิต หัวจิตหัวใจ อัลฮายาตัตฏอยยิบะห์กับ ชีวิตที่มีความดีงามพูดง่ายๆครับว่า ตุฮยีนั้นคือให้ความสุขให้ชีวากับชีวิตให้ความสุขกับจิตวิญญาณ ให้ความสุขกับอะไรกับตัวเราวะกะมาลุลฮายะห์และชีวิตที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุด perfect ที่สุดฟินญันนะห์ก็คือชีวิตที่อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอิสลามจึงเรียกร้องให้มนุษย์ผู้คนเนี่ยได้อิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตะกรุบแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรางวัลอันยิ่งใหญ่ของเขานั้นคือ มีความผาสุกเป็นนิจนิรันดร์ในสวรรค์และในขณะเดียวกันเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ให้ความผาสุก ให้ความสงบความยินดี ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้